Tesla ประเทศไทยประกาศลดราคา Tesla Model สาม Highland แล้วนะครับ สูงสุด หนึ่งแสนหกหมื่น บาท และในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีการเพิ่มรุ่นย่อยมาอีกหนึ่งรุ่น รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ ตอนนี้นะครับ Tesla Model สาม ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ หลัก ๆ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของการเพิ่มกล้องหน้าเข้ามาบริเวณกันชนหน้านะครับ มีการเอาก้านไฟเลี้ยวกลับมาไว้ที่คอพวงมาลัยแล้ว รวมไปถึงมีการพัฒนาเรื่องของการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ให้ดีขึ้นทำให้ระยะทางวิ่งได้ไกลขึ้นด้วย ปกตินะครับตัวขับเคลื่อนล้อหลัง Standard เนี่ยจาก ห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตรก็เพิ่มเป็น ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตัว Long Range ขับเคลื่อน สี่ ล้อจาก หกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรก็เพิ่มเป็น หกร้อยหกสิบ กิโลเมตร Performance ครับจากปกติ ห้าร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรก็เพิ่มเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ทุกรุ่นย่อยเลยนะฮะ ส่วนเรื่องราคาที่ปรับลดลงมาจะเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวผมสรุปให้ท้ายคลิปอีกทีนะฮะ แต่ซึ่งจริงๆแล้วนะครับความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือรุ่นย่อยที่เขาเปิดตัวมาใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัว Long Range ขับเคลื่อนล้อหลังมอเตอร์เดี่ยว น่าสนใจมากเพราะว่าราคาถูกกว่าตัวขับสี่เนี่ย สองแสน แล้วก็ออปชั่นภายนอกภายในเนี่ยก็คล้ายๆกับตัว Standard ทุกอย่างเลย ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือได้แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวเข้ามา แล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ย้ำว่า ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ แล้วก็ยังรองรับ ดี ซี Fast Charge ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ด้วย ผมคิดว่ารุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นขายดีของ Tesla อีกหนึ่งรุ่นเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนใช้รถไฟฟ้าเน้นเรื่องแบตเตอรี่มากกว่าความแรง แต่รุ่นนี้ก็ยังแรงนะครับ เพราะว่าได้แรงม้ามาที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยใน ห้าจุดสอง วินาทีเท่านั้นยังถือว่าแรงมากๆ เพราะฉะนั้นนี่เลยเป็นหนึ่งรุ่นที่ผมคิดว่าน่าสนใจและก็เข้ามาเติมเต็มในช่องว่างตรงนี้ได้ดี ส่วนเรื่องราคาที่มีการปรับลดลงมารุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ตัวที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่รุ่น Long Range ขับเคลื่อนล้อหลังเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัว Long Range ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวเดิมเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็ตัว Performance ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวท็อปสุดอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และทุกคนคิดว่า Tesla ปรับรอบนี้น่าสนใจไหม และตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวขึ้นมาทุกคนคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ